สวัสดีครับผมทฤษฎี ธนาบริบูรณ์ชื่อเล่นชื่อเท็ดดี้ว่าที่ผู้สมัครสสเขต 3 จังหวัดระยองพรรคไทยภักดีครับ คือเริ่มต้นเลยเนี่ยผมเป็น นักธุรกิจในพื้นที่ของอำเภอแกลงจังหวัดระยองเพราะผมเป็นคนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง แล้วด้วยอาชีพด้วยธุรกิจของผมเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องสัมผัสกับผู้คนเยอะมาก มันก็เลยทำให้ผม เริ่มเห็นอะไรอย่างซึ่งมัน ไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการคอร์รัปชัน ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันรู้สึกว่าอึดอัด และผมเชื่อว่าหลายคนในพื้นที่ของผมก็อึดอัด วันหนึ่งผมมีโอกาสดีที่ผมได้พบกับคุณหมอวรงค์ เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรค นะก็คือพรรคไทยภักดี เรารู้สึกว่าแนวทางอุดมการณ์เนี่ยมันตรงกัน วันนั้นผมเลยตัดสินใจเข้ามาร่วมงานทางการเมืองกับคุณหมอวรงค์ การแก้ปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งคนเดียวนะครับเอาง่ายๆเลยเริ่มต้นที่ตัวประชาชนเองก่อนคือ อย่าขายเสียง แค่นั้นคือจุดเริ่มต้นนะสำหรับพวกเราเองถ้าเรามีโอกาสเข้ามาในสภาเข้าไปขับเคลื่อนเข้าไปแก้ปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอย่างแรกเลยที่เราจะทำคือ จัดการเรื่องคอร์รัปชันโดยเฉพาะยิ่งตัวเราเองจะต้องไม่คอร์รัปชัน นั่นคือจุดเริ่มต้นครับ สิ่งที่ผมคิดว่าผมได้เปรียบก็คือความจริงใจความรู้จริงในการแก้ปัญหา เนื่องจากว่าด้วยอาชีพอย่างที่กล่าวมาแล้วตอนต้นนะครับว่าด้วยอาชีพผมเนี่ยมันเป็นอาชีพที่มันต้องสัมผัสกับผู้คน เพราะฉะนั้นจะมีกิจกรรมทางการเมืองหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่มันก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องสัมผัสกับชีวิตของผู้คนอยู่แล้วของชาวบ้านอยู่แล้วนะในระหว่างที่ผมทำงานอยู่นะครับมันก็ได้พบปัญหามากมายก็คือหมายความว่าชาวบ้านในคนในพื้นที่เนี่ยเขาสะท้อนให้ผมฟัง ว่าเขามีปัญหาต่างๆนานาซึ่งผมก็รับฟังมาโดยตลอด เราพยายามผลักดันเท่าที่เราเองในฐานะที่เราเป็นภาคเอกชนจะทำได้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็พบว่าปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเลยของประเทศของบ้านเราในวันนี้ถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาเราอยากจะขับเคลื่อนจริงๆเราต้องเข้าไปแก้ในสภาเท่านั้น นั่นคือเป็นเหตุที่ว่าทำไมผมถึงเข้ามาสู่เวทีทางการเมือง แม้ว่าพรรคของเราจะเป็นพรรคใหม่ แต่ทีมผู้บริหารเรานะฮะเป็นคนที่คร่ำหวอดในวงการไม่ว่าจะเป็นคุณหมอวรงค์ไม่ว่าจะเป็นท่านถาวรเสนเนียมนะครับทุกคนนี่คือบอกเลยว่า คุณภาพจริงๆนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ย เรารู้ว่าจุดอ่อนของพรรคเราคือเราเป็นพรรคใหม่แต่ก็ตามเนี่ยเรา กลยุทธ์ที่เราใช้ก็คือเราอาศัยความจริงใจเข้าถึง เราเป็นพรรคที่เรารับฟังปัญหาประชาชนจริงๆเรามีความตั้งใจจริงที่เราจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมาเขต 3 จังหวัดระยองผม เท็ดดี้ ทฤษฎีพรรคไทยภักดีวันนี้ขออาสาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาแก้ปัญหาคอร์รัปชันในสภาผม เท็ดดี้ ทฤษฎีพรรคไทยภักดีลูกหลานคนในพื้นที่คิดดีทำได้อย่าลืมเลือกผมนะครับขอบคุณครับ